ก็มีแต่ขี้ฝุ่นนี่ได้อะ เก็บผักก่อน ขี้ฝุ่นเฮาเอาอยู่บ่
อื้อหือ
ไปล้างเอาบ่
ล้างเอาเออ
มันใหญ่คักเนาะ มันจะขี้ดินพุ่นนะแต่ว่าใบงามงาม อันนี้ก็ดินพุ่นเอาทิ่มรถ อันนี้ทิ่ม เกือกขี้ดินโพด ใบใหญ่คัก
ต้นบักใหญ่
อะไรตัวใหญ่
สลัดเฮานี่
ใหญ่คักเนาะใหญ่งามคักไหม
มันพุ่มบักใหญ่
บ่มีหอยแครงมาพันยังวะพ่อบ่ตำนี่
เออพอแล้ว
เอา สองต้น คุณน่ะผักสลัดหลายหลาย สลัดหลายคัก เบิ่งมาละสิได้กินแล้วดิ
ออกหมากไปสิได้กินน่ะหือ
ยังเป็นดอกไหมน่ะเป็นดอกแต่ว่ามันคือบ่เป็นหน่วยฮึ
เออ บ่ทันเป็นนะเป็นดอกซะก่อน
ไปเอา ไปตั้งเฮ็ดกับข้าวเฮา ควรแล้วมาปิกนิกมื้อนี้ ล้างผักแบบใหม่
มาบัดนี้ สิตำ ถั่วแล้วบัดนี้ถั่ว
เอ้าผักแพรวเขาคือมาเกิดอยู่นี่บัดนี้ อาซา แม่นบ่นี่
บ่แม่น
มันพิจารณาซอยกันนี่ ว้ากะคักเป็นหยังล่ะนี่
ตำถั่ว เอาเผ็ดบ่ เอามาหลายปานใดเถอะ โอ้ย เอาสิบ่ได้ใส่หมด บ่เสียแล้ว มันก็หูลูกแล้วบ่ได้กิน ตำพริกเด้อจ้า มันสิฟงใส่ตาเด้ มันจะพริก ปรุงใส่หมดเลยคุณทานมันแห้งหน่อยก็บ่ใส่รสบัดนี้
เอาใส่บนรถ เพราะว่าซุ่มน้ำมันสุกแล้ว กุ้งใส่บนเลย โอ้สูน้ำมันโถกับบ่ลงมากินกับกันตำตัวเนาะ
เอาเพิ่นสิไปเอาโทรศัพท์อยู่แม่นบ่ก็ไปเอาทำไม
มา ใส่ก็ต่อเสือ
เมื่อกี้ว่าเฮาลืมเอาหยังลงมาก่อน
ไอ้กอก
บ่แม่น ที่ว่าอั่นค่อยเอาลงมาอั่นพร้อมกับสำลีไปเอาโทรศัพท์นี่ ว่าจะเอาหยัง
อย่างนั้น
เขา
ยังมาบังกล้องอีกเด้บัดนี้ โอ้ ก็ต้องย่างอ่อนๆไปเฮ็ดอีหยังเนาะ มองพุ่นน่ะเฝ้าหน้าเตาพุ่นแหม จำได้บักทั่วบ่ใส่บักแตงนำบ่ ไม่มีสัญญาณตอบรับ
บ่แต่งกินกับเอา
แต่บักทั่วย่ามไหนปวดแขนโดด
ไปเบิดละ
ก็จะแดด
หมดถุงแล้วมันบ่นี่
ปฏิทินพอดีตุ้มเนี่ยตุ้มพอดี
หมดแล้วเนาะ ถุงหนึ่งนะแป๊บเดียว
เอาขึ้นเสียขึ้นไปอบดิเนี่ย เอาปะ สิกินไม่มันโถน้ำ ไม่มีสัญญาณตอบรับ ไปแล้วนะ
เวลาเฮานั่นถ่ายคลิปน่ะ มันยังผ่านหน้ากล้องรู้
ทำไมเราลืมข้าวเตะ
ดูจังแม่นเกิดอีหยังขึ้นก็บ่รู้แต่กี้แต่บ่ทันได้ถ่ายกะบ่อนผ่านเด้กับยามเฮาถ่ายเวลากินคือกัน ประตูนี่ เปิดดูดูจังว่าเปิดเฮ็ดอีหยัง มันเป็นโรคประสาท
ทันทีก็อ่อนอัวเนาะน้องสัตว์อ่อนอัวน้องหญิงเนาะ
เออ น้องหญิงบ่ได้ต้องการพลังบุญจากท่านพี่เด้ อ่อนอัวเว้ย
5 โมงมันมาเนี่ย
เออ5 โมง เอ้าคือเปิดบ่ได้
เป็นไดเฮาบ่ายสิลงมาว่าซั่น
บ่าย 3แล้ว สิลงมากัน กินปลา จิ้มบ่ โอ้ย ตำก็น้ำลายไหลละ พอ เรียบร้อย ใส่เครื่องบัดนี้
แนวกิน
โอ้ยโอ้ยบ่ได้อัศระใส่น้ำแข็งอีกดีกว่าเว้ย
ปิกนิก ผัก
เติมเลยเด้อ
ของปิกนิก
ว่าให้ไม่มีน้ำแข็งละลายมาจังจริง
สุกแล้วนี่สุกแล้ว สุกแล้ว นั่ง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 ปิกนิกปิกนิก ผัก
โอ้
เอา
เอาจะรับมีถ้วยบ่ถ้วย
อะ
เอาซ่อมตะเกียบไป
เอาผู้ใดเอาบักแตงมานี่ เอาหยังเอาซอมเพื่อเอาหยัง ทำดิเอาหยัง
เบิ่งหน้าตาของหูตัวซ่อมตัวตะเกียบคีบบ่เป็น
ลุย ไปชิมดิ มีกระปุ้นอีกแล้ว
ไส้กรอก ไส้กรอก
เอา
กองน้องค่ายได้น่ะ
อุดรบ่แม่นบ่
เอาซิมเขาขึ้นก่อนเมื่อกี้ซิมมัน
ที่มุนเส้นบ่
มันเป็นแล้ว
เออ
ซิมเขาแล้ว
เพราะว่าเขาต้องไปนั่งสนกันจะพอดี
เขาบ่นัวนะเขาต้อง
แมน
เขามันเป็นเขาไงเขาต้องปรุงนัวๆเนาะ
อืม โอ้ความ กินข้าวนอกบ้านเนี่ยเขาเอิ่ม
มาเด้อจ้ะเออกินข้าวนอกบ้าน วันหยุดมาปิกนิกกัน มันก็เลิศกันหยังอยู่ดี พักกับก้านบักใหญ่ไปมา
เดี๋ยวจะแม่นแต่น
แต่มัน
อืม เอาพริก
ไม่ต้องกินดอก
มันบ่เผ็ด
เผ็ดอยู่
เอานี่ใส่สกอกยังนี่ใส่กอก
นี่ก็เผ็ด
เอาพริกเกาหลีเท่านั้นแม่น่ะ
เขา
ต้นของเขาเดี๋ยว กรอบอร่อย
ใส่กอกเขาด้วยเนี่ย
อุ้ยหามันนี่ว่าสิเจ็บบ่พักลืม เอาแก้ม
เห็ดฮอคือเชิญอะมันเข้ากันดี
เข้ากันจ้ะ เนี่ย
ฮ้อนบ่ อืมกุ้งหวานดีอะ อมอัวดีอะ
โอ้ยใส่กล่องเขาก็เอาออกจากเตาเนาะ
อืมห่อนนะ ไปห่อมึงกันดู
ห่อแซ่บแซ่บ
นี่ อีกหน่อย
เก็บมาจากสวนของพี่ ถ้าต้องเดี๋ยวไปเก็บผักสลัดอีกแท้ๆ
บ่พอดอก
อันนี้ห่อติ
อันนี้ห่อน กุ้ง หัวกับมันดีเนาะ ไม่อย่างสีมันแสบเนาะ
อืม
เออกุ้งคือหวานป่ะ
หวาน
กุ้งแช่น้ำตาลเนาะ อันนี้โหระพา
อันไม่อย่างแล้วมันละแสบเนาะ
โหระพาได้อนี่
นี่ฝูงบินตามมันนำบัด เด็กกินนมได้เลย กินปลาแดกบ่ได้เลย
มันโถ
อืมใส่กรอกข้าวพานอยู่เอากับพามอืมแซ่บอยู่
แซ่บป่ะ ใส่กรอกเฮ้ามาสั่นว่า
เฮาเนี่ยเฮ็ดรวมกับเอิ้นเฮาเนี่ย
อืม อืม
อืมอืมอืม
อืม ผมทำเนี่ย พันๆมึงนี่ล่ะ ใส่กรอกแล้วกัน นี่ไหม ผัก
ไงเราจะกินเองดอก
มันแซ่บ มึงแต่หัวละผ้าน้ำจังหน่อยมึง
แม่น
มีแห้งเลยลมมา
มันหันใส่คำใหญ่ปวดมัน ห่อน
อาสวดบ่
มันห่อนไหม ใส่ตำตัวไปกันหน่อย
บรรยากาศริมทะเล
ลมมีวีบ่
เรียบร้อย
เสียงขึ้นทะเลตรวจตรวจแบบนี้บ่ครับ
ขึ้นพลังบุญบ่
อืม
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 ผลพานะ
หอมเดี๋ยว
อืม
แซ่บ อืม ได้บรรยากาศเนาะ
อืม
ร่วมกับเย็นดีดีเนาะ
คำโตโต
ข้ามบังตาสวด
อืม
โอเค
กรอบดีนะของพี่
เดี๋ยวอ่อน
อืม
มันพอน้ำมันก็เลยกรอบ
กุ้งนี่คักเลยกุ้ง
ปานดิ
หวานเด็ด เอามาอย่างแบบนี้แซ่บเลย
แตง
เนี่ย โอ้ท่านโอ้รอบลงไม่โอ้ ไม่ดอน กาดว่าตื่นไปมาแม่
เอาก็ได้ไล่สดได้ล่ะ
เจ้
โอ้หมอนี่
เอาไม่ได้สด
แค่นบ่
เออ ว่าจะมันก็จะรอจะรอตัวนี้จะเข้มได้บ่เนี่ยเพราะว่าหันน้ำแข็งละลายหลาย
แค่แหละก็ยังได้ก็กินยากคือก่อนแหละ ราคายากเนี่ย
อืม
โอ้ยของแท้บ่เนี่ย
หาเนี่ย
นี่ยังคืนนี่ยังคืนนะ เข้าว่าอันนี้เจ้ากว่า
มันเสียนนะมะ
อืม
เผ็ดเผ็ดแต่หอนๆใช่ไหม
อืม เผ็ดแต่หอน
เขาก็เป็นก้อนสิวะ
เอาย่างหน่อยเนาะ
ที่ทำกันอยู่
เขาก็เอามาใหม่เดียวนึงนี่แหละกินใหม่เดียวนึง
กุ้งก็อยากกูเด้อแต่ว่าแขนปอก
ไม่กินก่อน
บอกให้ท่านพี่แน่ น้องหญิงอ่ะ ใส่หมวกขึ้นกันเลยมาน้องหญิง
ยี่ห้อเดียวกันอยู่มั้ย เพราะว่า ช่วงที่เขาหนาวอยู่พอดีอยู่นี่
ที่พอดียังก็ดีแล้วตัวเนี้ย
อืม
นั่นเลยก็บ่หอนเด้ล่ะ เนาะ
มันนี่โอเคอยู่ ถ้าคนตกเพื่อนมันไม่เห็นความว่าจักครับ
อืม
ไปมามือต่อไปเจ้า เห็นนั่งเลยปะ
อืมช่วงนี้บ่หอน
นี่มันร่มดีเลย บ่มองอยู่ทางร่มอยู่มอง กระดาษมา อืม
แต่ถ้ากินน้ำโคกกับพากันส้นแก้วเนาะ
เออ
แต่มื้อคืนยันมื้อเช้าเดี๋ยวโอ้ยเก่งไงละ
โอ้ หอมเจียวเผ็ดบ่
อืม